แพนเค้ก เขมนิจค่ะ รัก10ปีจากนี้ให้เรียกว่าแม่ชีวิตคู่แพนเค้กลั่นขอเลี้ยงเองค่ะแม่ต้องบอกว่าสาวแพนเค้กเองนะคะล่าสุดเจ้าตัวพูดการมีทายาทในอนาคตรายละเอียดเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะหากจะพูดสาวที่ทั้งเก่งและมากความสามารถนี่ต้องยกให้กับเจ้าตัวเลยนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเธอคนนี้เคยประกวดไทยซูเปอร์โมเดลโดยเจ้าตัวก็ได้รับความสนใจไม่น้อยหลังจากเธอได้มาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง 7 อย่างเป็นทางการค่ะนอกจากนี้ยังมีผลงานละครออกมาที่ชมกันหลายเรื่องต้องบอกว่าเธอมีความสามารถในด้านการแสดงมากๆเลยล่ะค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะเจ้าตัวเองก็หลายคนลุ้นเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่เองจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่แง้มๆแล้วทั้งคู่บอกว่าก็คงไม่นานเกินรอละค่ะล่าสุดเห็นว่าแพนเค้กนั้นกำลังวุ่นกับการเลี้ยงหลานของเธอเลยนะคะเจ้าตัวยังเห่อหลานซึ่งรักเหมือนลูกชายแน่นอนเลยค่ะว่าลูกชายเองนั้นหลานคนนี้เนี่ยน่ารักมากๆโดยเธอบอกจะขอเลี้ยงหลานเองแน่นอนว่าเธอทำหน้าที่เป็นแม่ให้กับหลานของเธอเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยแม่ยอมรับว่าความคิดที่อยากมีลูกในตอน 25 ปีตอนนี้อายุของเธอก็เข้าเลข 3 แล้วเธอรู้สึกว่าการเลี้ยงเด็กเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างมากทำให้เธอกลับมาคิดเรื่องการมีทายาทในอนาคตแม่ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเธอละค่ะ